กัมพูชาทบทวนการปราบปรามค้ามนุษย์หลังรั้งเทียร์สามรายงาน TIP Report สองพันยี่สิบห้า สำนักข่าวขแมร์ไทยส่งข่าวว่านายซอซกคา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเป็นประธานในการประชุมของทางกระทรวงเพื่อทบทวนการทำงานของคณะกรรมการปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติ NCCT ซึ่งนายซอก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานเช่นกันหลังรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ TIP Report ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐจัดอันดับให้กัมพูชาอยู่ในเทียร์สามหรือระดับล่างสุดเป็นปีที่สี่ติดต่อกันเน้นว่ากัมพูชายังล้มเหลวในการปราบปรามการค้ามนุษย์ขแมร์ไทยส่งข่าวว่ารายงาน TIP Report ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเน้นว่ามีการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้ามนุษย์ในกัมพูชาอย่างเป็นระบบเจ้าหน้าที่อาวุโสของรัฐบาลกัมพูชาได้ประโยชน์ทางการเงินจากการบังคับใช้แรงงานแก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หลายคนถูกบังคับให้ทำงานกับกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์เพื่อหลอกลวงชาวต่างชาติ นอกจากนั้นสถานที่ของบุคคลที่มีเส้นสายทางการเมืองมักเป็นฐานของการก่ออาชญากรรมผิดกฎหมายหลายคนถูกนานาชาติคว่ำบาตรแต่กฎหมายในประเทศกัมพูชาไม่สามารถเอาผิดบุคคลเหล่านี้ได้ อย่างไรก็ตามนายทัศน์สุขโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับวิธีการในการจัดอันดับของรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ โดยบอกว่าตัวชี้วัดที่สหรัฐใช้ยังขาดความชัดเจนและความน่าเชื่อถือโฆษกยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลกัมพูชาโดยเฉพาะภายใต้การนำของสมเด็จฮุนมาเนตมีความพยายามอย่างมากในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เราต่างสงสัยว่าทำไมกัมพูชาถึงได้คะแนนในการจัดอันดับเช่นนั้นทั้งที่ทางการกัมพูชามีการทำงานอย่างมากเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องนี้อิมกุมผู้กระทำความผิดช่วยเหลือเหยื่อแอ และดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ นายทัศน์กล่าว นอกจากนั้นนายทัศน์บอกว่ากัมพูชามีความร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายการค้ามนุษย์การทำงานเพื่อแก้ไขเรื่องดังกล่าวทำให้ผลการประเมินของ TIP Report ยากที่จะยอมรับแต่กัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธผลของรายงานและยังมุ่งมั่นต่อการปราบปรามการค้ามนุษย์ต่อไป ในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐประเทศสมาชิกอาเซียนที่ถูกจัดอันดับอยู่ในเทียร์หนึ่งหรือระดับสูงสุดได้แก่สิงคโปร์และฟิลิปปินส์เทียร์สองได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียไทยเวียดนามบรูไนและเทียร์สามหรือระดับล่างสุดได้แก่กัมพูชาและลาว